ไหนนะคะ ใครมีตามคุณลุงเอสกิโมเหมือนกันบ้างนะ อยู่ๆค่ะเมื่อประมาณ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ แกก็มีการมาอัพรูปค่ะของน้องลิซ่านะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นค่ะเป็นภาษาไทยว่าพร้อมสำหรับความรัก โดยเขียนข้างล่างด้วยนะคะว่ามันกำลังมาคืออะไรคะ คือมีการส่ง mini heart นะคะ แล้วก็มีการเต้นดุกดิกนะคะ ลุงแกเนี่ยจะสื่อถึงอะไรนะ จะเป็นเพลงใหม่นะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรเนี่ยมาเซอร์ไพรส์บลิ้งค์หรือเปล่านะคะแหมไม่ไหวนะคะ มาแบบนี้เนี่ยหัวใจจะวายจริงๆนะคะ หรือว่าแกเนี่ยกำลังตามบลิ้งค์ไทยอยู่นะคะ แล้วก็เห็นว่ารูปมันสวยดี ก็เลยไปแคปนะ แล้วเอามาโพสต์หรือเปล่านะคะ อาจจะไม่เข้าใจความหมายก็เป็นได้นะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมนะคะคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับโพสต์นี้นะคะของลุงเอสกิโมค่ะ ต้องบอกว่าพอเห็นปุ๊บก็มีสะดุ้งนิดนึงเหมือนกันนะคะ ส่วนนะคะ เรื่องอื่นๆในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องความปังเนาะของน้องลิซ่าค่ะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ลุกลามนะไปทั่วเลยนะคะ อย่างล่าสุดนะคะก็เห็นมีหนังสือพิมพ์ค่ะของทางฮอนดูรัสนะคะ ก็มีการชื่นชมน้องลิซ่านะ ถึงการเปิดตัวนะคะ MAC Cosmetic Collection ใหม่ค่ะ ที่น้องลิซ่าค่ะมีส่วนร่วมนะคะ ในการที่ออกแบบด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ก็มีชื่อเสียงมากๆค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของงานเพลงของเธอนะคะ ตอนนี้ค่ะเพลง Money ค่ะ ก็เป็นเพลง K-POP นะคะ ที่คนตุรกีค่ะชอบฟังมากที่สุดในปีนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งก็มียอดสตรีมค่ะสูงที่สุดนะคะ ตอนนี้ของในตุรกีนะคะอยู่ที่ 9.5 ล้านสตรีมกันเลยทีเดียวนะคะ คิดว่านะคะหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็เลยส่งผลนะคะให้ IG ของเธอค่ะ ก็มีผู้ติดตามนะ กดเข้ามาติดตามเนี่ยมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ แล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่า IG ของน้องลิซ่าค่ะ มีผู้ติดตามเนี่ยมากที่สุดในเกาหลีนะคะ แล้วก็ในอัปเดต 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ ของฝ่ายหญิงเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่ะของเธอค่ะ ก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วยค่ะ โดย IG ของน้องลิซ่าค่ะ เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ก็มีผู้ติดตามค่ะ กดเพิ่มขึ้นมาประมาณ 64,000 กว่า follower นะคะ ในขณะที่ของพี่ซูค่ะ ก็ตามมาติดๆนะคะ อยู่ที่ประมาณนะวันละ 54,000 กว่า follower นะคะ ซึ่งก็อยู่ในอันดับที่ 2 ค่ะ ส่วนทางด้านเจนนี่ก็อยู่ประมาณวันละ 53,000 นะคะ ของโรเซ่ก็อยู่ประมาณที่วันละ 46,000 ค่ะ ส่วนของ Official ของ Blackpink อยู่ที่ราวๆประมาณ 24,000 follower ต่อวันนะคะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวนะของลุงเอสกิโมค่ะ แล้วก็ความปังของน้องลิซ่าเนาะในอีกมุมโลกหนึ่งนะคะ เอามาให้ดูค่ะ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า